อายุ 18 เดือน ทักษะ ชี้อวัยวะบนใบหน้าได้1ส่วน ขั้นตอนวิธีประเมิน 1. ผู้ประเมินถามพ่อแม่ผู้ปกครองก่อนว่าเด็กรู้จักอวัยวะของร่างกายส่วนไหนบ้าง
สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะน้องนิกเนม คุณพ่อคะ ตอนนี้น้องชี้อวัยวะตรงไหนได้แล้วบ้างคะ
ได้จมูก ตา
จมูกกับตาใช่ไหมคะ
2. ผู้ประเมินถามเด็กว่า จุดๆๆ อยู่ไหน
นิกเนมคะ ตาหนูอยู่ไหนคะ ตรงนี้นะคะ
เกณฑ์ผ่าน เด็กชี้อวัยวะ1ส่วนได้ถูกต้อง 2 ใน 3 ครั้ง
ตาหนูอยู่ไหนคะ จมูกอยู่ไหนคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ